ดูดวงเดือนพฤศจิกายนประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราศีเมษ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ความรัก คนโสด มีคนคุย มีคนมาหลงเสน่ห์ ช่วงนี้เป็นที่หมายตาของคนรอบข้าง จะมีคนมาแอบชอบแอบสนใจ อาจเป็นเพราะหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น ทำให้คนรอบข้างแปลกใจ เป็นที่สะดุดตา คนมีแฟน คนมีแฟนก็ยังไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรหนักอกหนักใจ ถ้าตัวเราเองไม่ไปหาเรื่องนะ เพราะบางคนก็มีคนเก่าๆแอบมาคุยกัน บางคนก็มีคนอายุน้อยกว่ามาแอบกิ๊ก ก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าจะเอายังไง คนมีครอบครัว มีเหตุให้ต้องเดินทาง อาจเป็นเพราะเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัว ทำให้ต้องห่างกันไป ถ้าไม่อยากห่างกันก็พาคนรักไปด้วย จะได้ไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าไปไม่ได้ก็ใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์ จะได้ไม่ทะเลาะกันเพราะความห่างไกล การงาน คนตกงานมีโอกาสได้งาน สำหรับคนที่สมัครงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติต่างภาษา หรืองานที่เกี่ยวข้องกับภาษา แต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างชาติต่างภาษาก็คงต้องรอกันไปก่อน คนทำงานจะเด่นสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติต่างภาษา งานที่ต้องใช้ภาษา หรืองานที่ต้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติ มีโอกาสก้าวหน้าเด่นมากๆ การเงิน ช่วงนี้บางคนจะรักสวยรักงามเป็นพิเศษ อยากได้เสื้อผ้าใหม่ รองเท้าใหม่ กระเป๋าใหม่ การเงินจะหมดไปกับการแต่งตัวเป็นหลัก แต่บางคนก็เสียเงินเกี่ยวกับบ้าน เช่นซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ หรือมีเหตุให้ข้าวของในบ้านเสียหายต้องจ่ายออกไป แต่โชคยังดีที่มีเงินให้จ่าย ภาพ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบการย่อย เป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ปวดท้อง ท้องอืด แน่นท้อง ลมในกระเพาะเยอะ ภาพรวมชาวราศีเมษระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บางคนตื่นขึ้นมาแล้วมองตัวเองในกระจก และตั้งคำถามว่า ฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ฉันทำอะไรอยู่ การตั้งคำถามเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นคือการลงมือทำ อย่ามัวแต่ถาม แต่จงลงมือทำ ความรักภาพรวมเป็นไปได้ด้วยดี คนโสดก็มีเสน่ห์ มีคนมาแอบชอบ คนมีแฟนก็เป็นไปได้เรื่อยๆ ส่วนคนมีครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ได้สี่ดาว การงาน การงานเด่นมากๆ มีโอกาสก้าวหน้าได้สี่ดาว การเงินหมดไปกับการช้อปปิ้ง แต่ก็มีเงินให้ช็อปนะ ได้สามดาว สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แค่ระวังเรื่องการกินอาหารให้ตรงเวลาได้สามดาว ทริคพิเศษเล็กๆ ลองทำตารางเป้าหมายเล็กๆทีละข้อ และลงมือทำมันให้สำเร็จ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองและรักตัวเองมากขึ้น